อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสรุปฟิสิกส์นะครับก่อนสอบวันจันทร์นะครับ ก็ในวันจันทร์เราจะนัดสอบกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาจะมาสรุปว่าเราจะสอบกัน หัวข้อเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นอของไหลนะครับ ฟิสิกส์ของของไหล ในฟิสิกส์ของของไหลเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ ก็คือ ของไหลสถิตนะฮะ กับของไหลเคลื่อนที่ก็คือพลศาสตร์ พลศาสตร์ของไหลนะครับ ใน ของไหลสถิตนะครับ ในของไหลสถิตตัวนี้นะครับ เราก็ได้ศึกษา หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของความตึงผิว ทนฟังเสียงประยุทธ์ไปด้วยนะครับ อันที่สองนะครับ ก็เป็นเรื่องอะไรครับ ความดัน นะครับ อันที่สามก็เรื่องความหนืด อันที่สี่เรื่องกฎของ ปาสคาล นะครับ อันนี้ก็คือของไหลสถิตก็ว่าของไหลสถิตก็คือเราจะศึกษาในกรณีที่ของไหลมันหยุดนิ่งอยู่ในภาชนะนะครับ ความตึงความตึงผิวความดันความหนืดและกฎของปาสคาลนะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อที่เราจะสอบนะครับ ส่วนพลศาสตร์ของไหลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ อันแรกก็คือ เราเรียกว่าสมการ ความต่อเนื่อง นะครับ สมการความต่อเนื่องก็คือที่กล่าวว่าของไหลที่ไหลอยู่ในท่อเดียวกันนะครับ ในเวลาเท่ากันย่อมมีปริมาตรเท่ากันนะเป็นที่มาของ เอ วี ใช่ไหมครับ เอ วี เป็นค่าคงที่เสมอ กับอันที่สองครับก็คือ อ่าหลัก ของ แบร นูลี่นะครับ หลักของแบร์นูลี่นะครับ หลักของแบร์นูลี่ก็คือเรื่องของพลังงานของของไหล ว่าถ้าของไหลมีการเคลื่อนที่นะครับ ความสัมพันธ์ของ ความดัน ความสัมพันธ์ของความเร็วเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหลักของแบร์นูลี่เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราจะ สอบนะครับในวันจันทร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้เอง เดี๋ยวครูจะมาสรุปนะครับว่าแต่ละเนื้อหาเนี่ยนะครับมันมีประเด็นอะไร ที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็มีสมการในการคำนวณอย่างไรนะครับ ส่วนตัวอย่างการคำนวณเนี่ยนักเรียนก็ไปดู YouTube เพิ่มเติมเอาได้นะครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ ก็เป็นของไหล สถิตนะครับ เรื่องของความตึงผิว ในกรณีของความตึงผิวเนี่ยนะครับ ก็คือว่าถ้าเรามี ของเหลวนะครับ แล้วก็มีวัตถุเล็กๆ เช่นผง หรือแม้แต่กระทั่งลวดเส้นเล็กๆนะครับ ก็จะสามารถที่จะลอยอยู่บนผิวน้ำได้นะครับ ซึ่งการที่มันลอยอยู่บนผิวน้ำมันไม่ได้จมน้ำเลยเนี่ย เราจึงพิจารณาว่ามันไม่ได้เป็นแรงพยุงนะครับ เพราะแรงพยุงเนี่ยจะต้องจมน้ำ นะครับ โดยสรุปก็คือว่าแรงที่เกิดขึ้นก็คือแรงนะครับครูห้อยแกมมาไว้เราเรียกว่าแรงตึงผิวนะครับ แรงตึงผิวเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสสารใช่ไหมครับ เราเคยได้ทดลองหาความตึงผิวนะครับ หลักการหาความตึงผิวก็คือมีเครื่องมือครับ เครื่องมือวัดความตึงผิวเนี่ย ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ่วง สมมุติว่าฝั่งนี้ยาว y นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น x นะครับ ก็เป็นตะขอ วิธีการก็คือ เราจะเอา น้ำหนักเข้าไปถ่วงถ่วงถ่วงจนกระทั่งบ่วงเนี่ยมันหลุดออกจาก ของเหลวนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราทราบก็คืออะไรครับ น้ำหนักของบ่วงเนี่ยเราสามารถคำนวณหาแรง ตึงผิวได้นะครับ หายังไงก็หาจากหลักของคานนะครับ หลักของคานเนี่ยคือ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ ฝั่งนี้นะครับดึงลงดึงลงมันก็จะหมุนไปทางนี้นะครับ เราก็เรียกว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวนก็คือ เอา m อ่าโทษเอา x คูณ w นะฮะ w คูณ x เท่ากับ y คูณแรงตึงผิวนะครับ แต่แรงตึงผิวเนี่ยในในทางทฤษฎีนะครับ แรงตึงผิว F ตัวเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับแกมมา L นะครับ หรือว่าสัดส่วนระหว่างแรงต่อระยะทางก็คือค่าความตึงผิวนั่นเองนะครับงั้น F เท่ากับแกมมา L F ตัวนี้เท่ากับแกมมา L นะครับ แกมมา L ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็สามารถย้ายข้างนะครับ เพื่อคำนวณหาค่าความตึงผิวได้ก็คือแกมมานะครับ แกมมาก็จะเท่ากับอะไรครับ W คูณ x หารด้วย Y คูณ L นะครับ อันนี้ก็คือหลักการในตอนที่เราคำนวณนะครับ ที่ใช้เครื่องคำนวณ และก็โจทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ ความตึงผิวนะครับ โจทย์ที่เกี่ยวข้องกับความตึงผิว ก็จะมีลักษณะของโจทย์เช่น เวลามีวัตถุนะครับ ไปลอยบนของเหลวนะครับ เช่น วัตถุกลม เป็นลวดกลมนะครับ วัตถุตันเป็นลวดตัน นะครับหรือวัตถุที่เป็นรูปร่างอื่นนะครับเมื่อมันลอยในของเหลวเนี่ยมันมีค่าความตึงผิวหรือว่ามีค่าแรงตึงผิวเท่าไหร่ ถ้าเราจะคำนวณหาค่าแรงตึงผิวเนี่ยก็คือ F เท่ากับแกมมา L นะครับ F คือแรงแกมมาคือความตึงผิว L คือความยาวที่สัมผัสกับผิวนะที่สำคัญที่อยากให้พิจารณาก็คืออย่างเช่นกรณีถ้าเป็นบ่วงนะครับ ถ้าเป็นบ่วงเนี่ยเราจะสังเกตว่า เนื่องจากมันเป็นบ่วงนะครับมันจะสัมผัสกับผิวน้ำทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะฮะถ้าบ่วงรัศมี R ค่า L ของมันจะเป็น สอง พาย R แล้วก็คูณ คูณสองนะครับเพราะมันสัมผัสทั้งในและก็นอก แต่ถ้ากรณีมันเป็นแผ่นโลหะตันแบบนี้นะครับ L ของมันก็จะแค่สอง พาย R เพราะมันสัมผัสด้านเดียวก็คือด้านนอก นะครับ แล้วถ้าโจทย์บอกว่า บ่วงนั้นลอยอยู่บนน้ำนิ่งๆได้นะครับถ้ามันลอยอยู่บนน้ำนิ่งๆได้ก็แสดงว่าแรง ตึงผิวนะครับก็มีค่าเท่ากับน้ำหนักซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับมันจึงลอยนิ่งอยู่บนน้ำได้ อ่านะถ้าลักษณะโจทย์แบบนี้เวลาเราคำนวณเราก็จับ W เท่ากับแรงตึงผิวครับ W เท่ากับแรงตึงผิวโจทย์ต้องการให้หาอะไรเราก็แทนค่าหาไปนะครับ W ก็เท่ากับ เอ็ม จี แรงตึงผิวก็แกมมา L นะครับ อ่ะลักษณะประมาณนี้นะครับจบไปหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของ ความตึงผิวนะครับ อ่ะเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ ความหนืดนะครับ ลักษณะความหนืดก็คือเราเราได้ทดลองเอาท่อใส่น้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาลูกกลมเหล็กหย่อนลงไปสิ่งที่เราทราบก็คือมันจะเคลื่อนที่ ช้าที่สุดตอนที่หย่อนนะครับแล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นจนถึงขณะหนึ่งครับมันจะมีความเร็ว คงที่ครับ สิ่งที่เราสันนิษฐานก็คือว่าในเมื่อความเร็วเร็วขึ้นแสดงว่าช่วงแรกเนี่ย summation F ของมันไม่เท่ากับศูนย์ครับแสดงว่าน้ำหนักของมันเนี่ยมีค่ามากกว่าแรงที่ดึงขึ้นนะ แต่หลังจากมันเคลื่อนที่ลงมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยจะสังเกตว่าความเร็วมันคงที่ไอ้ช่วงความเร็วคงที่เนี่ยเราก็เรียกว่าช่วงที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะครับแรงลงเนี่ยน้ำหนักแน่ๆครับส่วนแรงขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าแรงหนืดนะ แรงหนืดถ้าเป็นทรงกลมนะครับจะเป็นหกพายเดลต้า อาร์ พี นะครับเราก็สามารถที่จะคำนวณหาค่าความหนืดได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับโดยทฤษฎีแล้วก็คือ สารใดๆก็ตามจะมีความความหนืดเท่ากันหมดนะครับสารต่างชนิดกันความหนืดก็แตกต่างกันความหนืดนอกจากขึ้นอยู่กับสสารแล้วก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วถ้าความเร็วมากความหนืดก็ ย่อม น้อยนะครับถ้าความเร็วน้อยความหนืดก็ย่อมมากไปด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเรา คน สารที่หนืดมากๆเนี่ยเราจะคนได้ยากนะครับเพราะว่ามันมันช้านะครับส่วนสมการของความหนืดเนี่ยก็ลองไปดูเอาเองนะฮะอันนี้สรุปให้ฟังว่าลักษณะของความหนืดก็คือการต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่ในของเหลวหรือของไหลนั้นๆนะครับ ต่อไปครับ เรื่องกฎของปาสคาลนะครับกฎของปาสคาลเนี่ยนะครับก็พูดถึงว่าของเหลวถ้าอยู่ในระบบปิดนะครับในกรณีนี้ก็คือเป็นลูกสูบสองลูกนะ อ่าลูกสูบเล็กพื้นที่ A A เล็กนะครับลูกสูบใหญ่พื้นที่ A ใหญ่ นะ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วเราจะพบว่าถ้าเราออกแรงนะครับเบาๆที่ลูกสูบเล็กมันจะสามารถยกน้ำหนักที่หนักกว่าได้ที่ลูกสูบใหญ่นะครับ กฎของไฮดรอลิกเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือความดันณตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันย่อมเท่ากัน ฉะนั้นสองจุดนี้ย่อมมีความดันเท่ากันครับเมื่อความดันเท่ากันแสดงว่าอัตราส่วนระหว่างแรงต่อพื้นที่เท่ากันแรงก็คือฝั่งนี้ W ต่อพื้นที่ A ใหญ่เท่ากับ F ต่อพื้นที่ A เล็กนะครับ นี่คือกฎของไฮดรอลิกนะครับเสร็จแล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือโดยปกติไฮดรอลิกจะเป็นวงกลมหรือทรงกลมนะครับเพราะฉะนั้น A ของมันเนี่ยก็คืออ่า พาย r กำลังสองนะครับ A ของมันก็คือ พาย r กำลังสอง นะไฮดรอลิกมีไว้ใช้ทำอะไรนะครับมีไว้ยกของของหนักๆด้วยแรงที่เบาขึ้นนะครับหลักการก็คือกดที่ลูกสูบเล็กแล้วจะยกของหนักๆที่ลูกสูบใหญ่ ยิ่งพื้นที่ A เล็กกับ A ใหญ่เนี่ยแตกต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยถ้า A เล็กเล็กมากๆ A ใหญ่ใหญ่มากๆยิ่งยกของง่ายนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของกฎของปาสคาลนะครับส่วนตัวอย่างการคำนวณนั้นเนี่ยก็ไปดู YouTube เพิ่มเติมนะฮะอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ที่จะออกสอบนะครับมีอะไรอีก อ่ามีของไหลเคลื่อนที่นะครับถ้าของไหลเคลื่อนที่เนี่ยก็มีอยู่สองอันก็คือ อ่าสมการความต่อเนื่องนะครับ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ใช้ในอะไรใช้ในท่อครับท่อการไหลที่มีขนาดที่ไม่เท่ากันนะ นะ เข้ามาพื้นที่ A ใหญ่ออกไปพื้นที่ A เล็กนะครับความเร็วก็ย่อมไม่เท่ากันใช่ไหมครับถ้า A มาก V ก็จะน้อยครับถ้า A น้อย V ก็จะมากเพราะ A คูณ V ในท่อเดียวกันย่อมคงที่นะครับนี่คืออันที่หนึ่งส่วนอันที่สองก็คือ เราสามารถเอาไปใช้ต่อได้อีกว่าเมื่อมันไม่คงที่แล้วความดันที่สองจุดนี้มันแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ในเรื่องของ อ่า สมการแบร์นูลี่นะฮะสมการแบร์นูลี่จะยาวนิดหนึ่งนะฮะถ้าใครจำไม่ได้ให้จดลงไปในสมุดได้นะครับเอาสมุดเข้าได้เท่านั้นนะฮะส่วนเครื่องคิดเลขเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็ได้แต่หนังสือเอาเข้าไม่ได้อยากจดอะไรจดใส่สมุดครับ พี หนึ่ง บวกโร G H หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง โล V หนึ่งกำลังสองอะเท่ากับ P สองบวก โล G S สองบวกเศษหนึ่งส่วนสอง โล V สองกำลังสองอันนี้คือสมการของมันนะครับในสมการของมันเนี่ยอธิบายอะไรเช่นเครื่องบินบินได้ยังไงนะครับเราก็ไปดูที่ปีกเครื่องบินใช่ไหมครับปีกเครื่องบินเนี่ยเราจะทราบว่าปีกเครื่องบินมันโค้งครับความเร็วลมข้างบนเนี่ย V จะมากครับความเร็วลมข้างล่างเนี่ย V จะน้อยกว่าครับ เมื่อมี V มาก V น้อยแต่ปีกเครื่องบินเนี่ยมันต่างกันไม่มากใช่ไหมนะครับหลังคารถเอ้ยหลังคาบ้านก็เหมือนกันนะครับข้างบนข้างล่างต่างกันไม่มากแต่ว่าถ้าช่วงที่พายุมาเนี่ยหลังคาบ้านเนี่ยข้างบนเนี่ยความเร็วจะมากข้างล่างเนี่ยความเร็วจะน้อยกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาว่าความเร็วนะครับมีผลต่อความดันอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่า เอช หนึ่ง กับ เอช สอง เอช หนึ่ง ก็คือความสูงจากพื้นใช่ไหมครับเนื่องจากว่าด้านบนกับด้านล่างด้านบนกับด้านล่างของอ่าแผ่นนะครับ หลังคาเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่เนี่ยเราจึงตัดพจน์นี้กับพจน์นี้ออกไปได้เลย นะครับก็จะเห็นว่า พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ พี สอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ต้องเท่ากันทีนี้พอมันเหลือสองก้อนเนี่ยนะครับนักเรียนมองก้อนนี้ กับก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้กับก้อนนี้นะ สองฝั่งนี้ต้องเท่ากันนะครับสองฝั่งนี้ต้องเท่ากันนั่นหมายความอะไรครับ ถ้าความเร็วน้อย นะครับถ้าความเร็วน้อย ความดันย่อมต้องมากครับ ถ้าความเร็วมาก ความดันย่อมต้อง น้อยนะครับความดันต้องน้อย เพราะฉะนั้นกรณีเครื่องบินพอเครื่องบินเคลื่อนที่ไปข้างหน้าความเร็วข้างบนปีกมากกว่าความเร็วข้างล่างเพราะฉะนั้นความดันตรงนี้ก็เลยน้อย เมื่อข้างบนความดันน้อยข้างล่างความดันมากกว่าก็เกิดแรงยกตัวครับ แรงกับความดันสัมพันธ์ยังไงก็สัมพันธ์กันก็ P เท่ากับ F ต่อ A ครับ นะ P เท่ากับ F ต่อ A เพราะฉะนั้นยิ่งความดันมากเท่าไหร่แรงยกปีกเครื่องบินก็มากเท่านั้นหลังคาบ้านของเราก็เหมือนกันครับด้านบนเนี่ยเราไม่ได้ปิดบ้านความเร็วลมแรงมากเพราะฉะนั้นความดันตรงนี้ก็น้อย ข้างล่างลมนิ่งมากครับความดันย่อมสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นแรงดันข้างล่างจึงดันให้หลังคาเนี่ยยกไปได้ในกรณีที่ลมแรงมากพอนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับแบร์นูลี่นะครับ อ่ะส่วนแบร์นูลี่ในอันอันสุดท้ายที่อยากอธิบายก็คือว่ากรณีน้ำที่อยู่ใน ในถังนะครับน้ำน้ำประปาอะไรเงี้ยนะครับ หลักการคำนวณนะครับ ถ้ามันเจาะรู นะครับออกมาแล้วน้ำออกมาแล้วเราอยากรู้ความเร็วของมันเนี่ยนะครับวิธีการก็คือกำหนดจุด กำหนดจุดที่หนึ่งก็คือบนภาชนะกำหนดจุดที่สองก็คือจุดที่น้ำพุ่งออกมานะครับเสร็จแล้วก็ใช้สมการเดิมครับ พี หนึ่งบวก โล จี เอส หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง M เอ่อโล V หนึ่งกำลังสองนะครับ เท่ากับ P สองบวก rho G S สองบวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho V สองกำลังสอง นะครับ ถ้าภาชนะใหญ่มากๆ เวลาน้ำเจาะรูเล็กๆ แล้วมันพุ่งออกไปเนี่ย เราถือว่าน้ำเนี่ยมันยุบช้ามาก ช้าจน V หนึ่ง เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้นครูตัดพจน์นี้ไปครับ V หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ทั้งจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ยสัมผัสกับอากาศทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นความดันของมันก็คือความดันบรรยากาศครับ เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง กับ พี สอง เท่ากันก็คือ พี ศูนย์ ความดันบรรยากาศตัดไปได้นะ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยลองนักเรียนลองไปพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายเราจะได้ V เท่ากับ square root สอง จี เอช นะครับ นี่ก็คือความดันที่พุ่งออกมาจากน้ำนั่นหมายความว่าอะไรครับ ยิ่งเราเจาะรูต่ำกว่าผิวน้ำมากเท่าไหร่ S คือตรงนี้ เจาะรูต่ำมากเท่าไหร่ น้ำยิ่งย่อมพุ่งแรงมากเท่านั้น ความเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ความเร็วตัวนี้จะขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำนะยิ่งเจาะต่ำมากเท่าไหร่ก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ พอดีว่าแม่จ๋ามารับพอดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณจ๋าที่อัดคลิปให้เรา แล้วพรุ่งนี้เราจะได้ทำวิชาวิชาโปรเจกต์ฟิสิกส์ได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ความพยายามของทุกคนนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกคนสอบได้เกรดสี่ครับ ไป